สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักของครูฟ้างทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กัน นั่นก็คือ เรื่องของแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูค่ะ แต่ก่อนอื่นครูฟ้างจะมาทบทวนบทเรียนให้ก่อนนะคะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายรูปร่างของแม่เหล็ก และบอกสารแม่เหล็กที่ทำให้ดึงดูดกันได้ และ 2. จำแนกวัตถุโดยใช้การดึงดูดของแม่เหล็ก และวงกลมล้อมรอบสารแม่เหล็กได้ ทบทวนบทเรียน แรงนะคะก็คือกำลังที่กระทำต่อวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ ซึ่งมีผลนะคะทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ หยุดนิ่ง เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนทิศทาง และความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ค่ะ แรงนั้นแบ่งออกด้วยกันเป็น3ประเภทคือ 1. แรงที่เกิดจากธรรมชาติ 2. แรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์ และ 3. แรงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ และนั่นก็คือภาพตัวอย่างนะคะ ที่เกิดแรงแต่ละอันนะ ต่อมานะคะ เรื่องแรงดึงและแรงผลักเนาะ แรงดึงก็คือการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา เช่น เด็กดึงกล่องเข้ามา นักเรียนดึงผ้าจากราวตากผ้า และอีกแรงนึงก็คือแรงผลัก แรงผลักก็คือหมายถึงการออกแรงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้สิ่งนั้นเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา เช่น ผลักหน้าต่างให้เปิดออก เตะฟุตบอลไปข้างหน้า เข็นรถ เป็นต้น เห็นไหมคะ แรงดึงกับแรงผลักจะตรงกันข้ามกันนะคะ และแรงต่อมาที่เราเรียนกันนั้นก็คือ แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัส แรงสัมผัสก็คือแรงที่วัตถุหนึ่งกระทำต่อวัตถุหนึ่ง โดยที่ผิวสัมผัสทั้งสองนั้นจะต้องสัมผัสกัน เช่นเราใช้มือนะคะผลักประตูออกไป เราออกแรงผลักไปข้างหน้า มือนั้นจะสัมผัสกับหน้าต่างประตูนะคะ นี่ก็คือแรงสัมผัส แต่ แต่แรงไม่สัมผัสนั้นก็คือแรงที่วัตถุหนึ่งกระทำกับอีกวัตถุหนึ่ง โดยที่ผิวสัมผัสของทั้งสองนั้นไม่จำเป็นต้องสัมผัสกัน อย่างเช่น เราใช้แม่เหล็กดูดที่เสียบกระดาษคลิปเสียบกระดาษ เราวางห่างได้ใช่ไหมคะ เราเอาแม่เหล็กกับที่เสียบกระดาษวางห่างกัน แต่มันสามารถดูดกันได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัส นี่ก็คือตัวอย่างของแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็มาเข้าเรื่องกันในวันนี้ดีกว่านะคะ นั่นก็คือเรื่องของแรงแม่เหล็กนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องของแรงแม่เหล็กนั้น เรามาดูความหมายของแม่เหล็กกันก่อนดีกว่าค่ะ แม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กก็คือวัตถุที่สามารถดึงดูดหรือผลักแม่เหล็กด้วยกันได้ และยังสามารถดึงดูดสารแม่เหล็ก เรียกว่าแรงดึงดูดหรือแรงผลักของแม่เหล็กนี้ว่าแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนครูฟ้างจะพามาดูรูปร่างของแม่เหล็กกันดีกว่า แม่เหล็กแบ่งออกเป็นทั้งหมด4รูปร่างด้วยกันดังนี้นะคะ คือ 1. รูปเกือกม้า 2. รูปแท่งสี่เหลี่ยม 3. รูปวงแหวน และ 4. รูปทรงกระบอกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่าเนาะ เด็กๆจะได้เห็นภาพและเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อันแรกนะคะ แม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ ต่อมาอันที่สองนะคะ แม่เหล็กรูปแท่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ตามชื่อเนาะ และอันที่สามแม่เหล็กรูปวงแหวน เห็นไหมคะ มีรูปร่างคล้ายแหวน ส่วนอันสุดท้ายนั้น แม่เหล็กรูปทรงกระบอก เห็นไหมคะ เหมือนกระบอกเลย เมื่อกี้เรารู้เรื่องของรูปร่างแม่เหล็กไปแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของสารแม่เหล็กกันดีกว่านะคะ สารแม่เหล็กนั้นก็คือสารที่แม่เหล็กดูดและทำให้เป็นแม่เหล็กได้ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นจำพวกโลหะเนาะ เช่น พวกเหล็ก นิกเกิล โคบอลต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูฟางจะพาไปดูภาพเนาะ นักเรียนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเป็นแบบไหน เห็นไหมคะ นิกเกิล เหล็ก และโคบอลต์จะมีหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3อย่างนี้นะคะ เป็นจำพวกโลหะที่เหล็กหรือแม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดได้นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว เราไปดูงานกันในวันนี้ดีกว่าค่ะ กิจกรรมการทดลองของเราในวันนี้นะคะ โดยครูฟ้างนั้นจะมีคลิปวิดีโอให้หนูได้รับชม จากนั้นเมื่อหนูรับชมเสร็จปุ๊บ หนูก็เอามาบันทึกในใบงานแต่ละใบ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 2 ใบงานนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูคลิปวิดีโอกันก่อนดีกว่าค่ะ
ตอน แม่เหล็กดึงดูดอะไรได้บ้าง วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม สังเกตวัตถุแต่ละอย่างว่าทำจากวัสดุอะไร และอุปกรณ์สำคัญในการทดลองนั่นก็คือ แม่เหล็ก เพื่อนำมาทดสอบว่า แม่เหล็กดึงดูดอะไรได้บ้าง กิ๊บติดผม เข็มกลัด ตะปู ลวดทองแดง กระป๋องน้ำอัดลมเปล่า ไม้จิ้มฟัน ยางลบ ไม้บรรทัดพลาสติก กระดาษสมุด เหรียญ50 สตางค์ เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท
ใบงานของเราใช่ไหมคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 ใบงานเนาะ ใบงานแรกใบงานที่ 23.1 ให้นักเรียนสรุปผลการทดลอง นักเรียนก็ดูจากคลิปวิดีโอนะคะว่าวัตถุอันไหนดึงดูดได้ วัตถุอันไหน ดึงดูดไม่ได้ ให้หนูนำชื่อของวัตถุนั้นมาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เช่น กระดาษ หนูก็เอามาใส่ในช่องที่เป็นวัตถุที่แม่เหล็กดูดไม่ได้นะคะ จากนั้นหนูก็ทำข้อ 2 ต่อไป คือเป็นผลสรุปผลการทดลองนั่นเองให้หนูใส่เครื่องหมายถูกในวงกลมนั้นนะคะ ต่อมาใบงานที่ 23.2 ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ สารแม่เหล็กที่เป็นโลหะนะคะ จากนั้นให้ระบายสีอันที่หนูวงกลมนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลย อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มส่งงานเราเหมือนเดิมค่ะ